เกี่ยวข้าวกันค่ะ แดดออกร้อนแต่เช้าเลยค่ะ เมื่อคืนหนาว เมื่อคืนนอนเฝ้ารถหนาวบักคัก หมายถึงพ่อเด้อค่ะ บ่แม่นฟาง ฟางกลับบ้านอยู่ ไอ้ข้าวมันหนาเนาะค่ะ เทิงหนาเทิงสูง ติดคอไปอีกแล้ว คนขับเที่ยวขึ้นดึงเฟียงออกจากคอข้าวนะคะ คอรถเกี่ยว ต่ออีกค่ะ มื้อนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวอีกเจ้าหนึ่งค่ะ หลังจากมื้อวานที่เกี่ยวจนค่ำไปแล้วเนาะค่ะ ก็ยังเหลืออีกประมาณนี้ค่ะ ที่เราจะต้องเกี่ยวของมื้อนี้เนาะค่ะ ถ้าเสร็จนี่ก็นู่นต้องขึ้นนู่นอีกค่ะ ขึ้นไปนู่นอีก แล้วก็ค่อยลงไปนู่นค่ะ ที่เพิ่นบอกไว้เนาะค่ะ <coughs> หนาวมาแล้วเนาะค่ะ รอกินข้าว เช้านี้ลงงานก่อนเลย สงสัยฟางสิเฮ็ดแนวกินช้า เพิ่นบ่ท่ากินข้าวนำฟาง เพิ่นลงงานก่อนเลย เพราะฟางเพิ่งออกมาหว่างแปดโมง คาครัวหลายอย่างเนาะค่ะ เกี่ยวข้าว ต่ออีกไร่ค่ะ งานเร่งมากเลยค่ะช่วงนี้ เจ้าใดเจ้าใดก็อยากเกี่ยว ถามกันสนั่นหวั่นไหวเลย อยากสิเกี่ยวไวไวคือกันค่ะ แต่ว่าสิเหยียบย่ำข้าวเพิ่นก็บ่ได้เนาะค่ะ ข้าวซันก็จะไปเร็วกว่าข้าวล้มหลายเท่าค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าจะไปเร็วมาก ก็ถือว่าเร็ว ถ้าเทียบกับรถใหญ่ก็สู้เขาบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่ารถน้อยเราก็โอเคอยู่ คันกับข้าวล้มที่จะไปแบบคลานคลานเอาน่ะค่ะ เขากำลังเกี่ยวอีกแล้วค่ะ เล่นกันเลยตอนนี้เจ้าของนา <laughs> ถามกันสนั่นหวั่นไหวแล้วเด้อรถเกี่ยว นี่ก็เป็นตาฝนตกฝนตก หนูหนูค่ะ เตรียมไล่หนู เห็นบ่น้อ จะได้บ่น้อ วิถีรถเกี่ยว เขาบ่เกี่ยวเก็บ หาหนูอย่างเดียว ว่าเกี่ยวคือ <laughs> ส่ายไปส่ายมากว่าไอ้ ให้หนูมันตื่นบ่ เวลาฟังปิดคลิปแล้วหนูออกมาเนาะคือสิคัก อันนี้ถ่ายอยู่บ่ทันได้เห็นครบเลย โอ้ ไปสุดแล้วมันหนีแล้ว สิคือว่าบัดทีนี้ ยาวเลยค่ะ รอลุ้นรอลุ้น ได้บ่น้อหนูนี่น้อ นั่น ผู้อยู่เทิงรถจั่งเหลียวเห็น ผู้อยู่ข้างล่างเหลียวบ่เห็น หมายถึงผู้อยู่เทิงรถร้องว่านั่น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 แต่ผู้ข้างล่างเหลียวบ่เห็นซั้นดอก
บ่เห็นดอกพวกเรา
โว้ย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  หัว หัวซัก
แล่นไว้ยังตายเนาะจอนฟัง
เอ้า บ่แม่นหนู
บ่หนูเลย มันแล่นไว้ยังไง
เสียแล้ว
แล่นไว้
<laughs> โตลงรถเลย โอ้โฮ เอาหอบตาคุบนะ <laughs> เอ้ย บ่ทันจักโตซ้ำค่ะ
ดอกคนไปไปไล่นะ ไล่ หมดแล้ว
ผู้ขับรถก็โตลงรถหาหนูล่ะ โอ๊ย ได้บ่ <laughs> อ้าย คนขับรถให้วนวนวน ได้แล้วได้หรือเปล่า ลุ้นก็บ่ทันค่ะ เบิ่งทรงนี้คนขับก็บ่ทัน ได้หรือบ่ได้น้อ งมอยู่หั้นน่ะ <laughs> งมอยู่หั้นตั้งบักโดนบ่ได้ซ้ำ จั่งว่าแท้ แต่ว่าบ่ได้ดอกค่ะ มันก็คุบบ่เป็นคือกัน มันย้านหนู เสร็จแล้วค่ะ งานนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการลุ้นคุบหนู พู้น พี่พี่พี่อยู่พี่อยู่พี่พี่พี่อย่าไปลุง พี่แม่พี่พี่พูดพูดพูดนั่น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 ล่ะอยู่แถวนั่นล่ะนี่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 อยู่แถวนี้แถวหลังนี้หลังนี้หลังนี้ นั่นนั่นนั่นอยู่หลัง แถวนี้ล่ะอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้อยู่ข้างหลังลุง ข้างหลังลุง หลังลุง อยู่แถวนี้ <laughs> ของน้ำใจว่ะ ได้จักตัวบ่บุ โอ๊ยก็สิของบ่ได้ดอกเบิ่งทรงนี่ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ น้าจอนฟ้อน บ่แม่นหนู ได้แล้วเรา
มันได้เที่ยมันนั่น
จับปะ ที่ปาก โอ้บุกนั่นบุกแดงเงี้ยเลยเดี๋ยว
ลูกมันตัวนี่
โอ้เรียนอะไรมาไม่รู้ ผมผมมา
บักเดียงตัวเห็นที่แรกก็บ่ส่ง
หลอดงานครับปันหลุด
ตากข้าวค่ะ ตากข้าวพ่อบักยมเพิ่นก็เลยขอเพิ่นแล้วเรียบร้อย เพิ่นให้อยู่เด้อค่ะ เพิ่นว่าเอาเลย ก็เลยทำการปีนต้นขึ้นมาเก็บ แต่ว่านี้ค่ะ อยากกินตำบักยม เช้านี้ลุยต่อค่ะ เป็นข้าวเหนียวข้าวอีเตี้ยค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นข้าวเตี้ย ข้าวพันธุ์เตี้ยเนาะค่ะ เคี้ยวง่ายมาก ฮวงเยอะด้วยค่ะ แต่ว่าโรงสีบ่ค่อยรับซื้อค่ะ ปลูก ไอ้ ปลูกกินเองได้อยู่ค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ เจ้าข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแถวหนึ่งยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ เหลือเก็บอีกรอบเดียวค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าแต่ละคลิปมันจะหลายมื้อแล้วก็มันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัดจบแค่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฟางต้องไปลงอีกเจ้าใหม่นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ